โอ้ถ้าเรารู้ก่อนน่ะจะไม่เป็นสาเหตุของการตุยแต่เราบอกไม่ทันแล้ว รู้ไหมครับว่าแม่เพื่อนผมก็เป็นคนใกล้ตัวของผมก็เป็นมันลามไปที่ต่างๆในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่เธอรู้สึกเสียใจมากรู้สึกทำไมในตอนนั้นไม่ไปตรวจถ้าตรวจฉันยังมีชีวิตยืนยาวได้อีกก็เป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้กันวันนี้จะมาดูรายละเอียดวิธีการตรวจคนปกติจะมีก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้เยอะเหรอคำตอบคือใช่ครับหลังวัย40จะเริ่มมีกันแล้วครับ
อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับวันนี้มีข่าวดีมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งมะเร็งเป็นสาเหตุของการตุยเยอะที่สุดในโลกต่างๆและจะดีขนาดไหนถ้าเราป้องกันได้อย่างมีผลวิจัยวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสำคัญเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งลำไส้มะเร็งลำไส้นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับในปี 2016 17 18 19 20 ในทั้งหมดนี้เห็นสีฟ้าไหมครับมะเร็งลำไส้เป็นสาเหตุของการตุยเยอะที่สุดในคนญี่ปุ่นครับสีชมพูคือผู้หญิงสีฟ้าคือผู้ชายสาเหตุของการตุยของผู้หญิงญี่ปุ่นก็คือมะเร็งลำไส้มะเร็งลำไส้และผู้ชายอันดับ2คือมะเร็งลำไส้เช่นกันครับรู้ไหมครับว่าแม่เพื่อนผมก็เป็นคนใกล้ตัวของผมก็เป็นมันลามไปที่ต่างๆรู้สึกว่าโอ้ถ้าเรารู้ก่อนน่ะจะไม่เป็นสาเหตุของการตุยแต่เราบอกไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ฟังวิดีโอตอนนี้อยู่ทุกคนมีโอกาสเสี่ยงแต่ถ้าคุณไปตรวจคุณจะรอดคุณจะรอดผมบอกไว้เลยว่ามีโอกาสรอดสูงครับเพราะเหตุผลที่หมอกำลังจะเล่าให้ฟังและวันนี้คนที่มาให้ความรู้เราคือศาสตราจารย์ดรฟูจิทากาฮิโร่มาให้ความรู้เราครับ ท่านบอกว่ารู้ไหมว่าลำไส้เราจะไม่มีเส้นประสาทเวลาเราเป็นเราจะไม่รู้สึกเมื่อมารู้สึกอีกทีก็ลามไปอวัยวะอื่นแล้วจึงตั้งชื่อว่าเป็น Silent Killer แปลว่านักสังหารเงียบและก็เลยเปิดเผยผลวิจัยว่าวิธีที่จะป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งลำไส้ที่ลุกลามแล้วก็คือการไปตรวจและถ้าตรวจจะปลอดภัยเกิน 90% เกิน 90% แล้วทำไมเราจะไม่ไปตรวจครับปรากฏว่าดูกราฟครับสีฟ้าคือจำนวนของคนที่ไม่ไปตรวจมีอยู่ 58.5% และสีแดงคือคนที่ไปตรวจมามีอยู่ 41.5% นั่นหมายถึงคนที่ควรจะไปตรวจก็คือคนที่อายุเกิน 40 แล้วเกิน 40 แล้วหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณอยู่คำถามคือมีวิธีการตรวจแบบไหนคำตอบคือมีอยู่2ทางอันที่1ก็คือการตรวจโดยการตรวจอุจจาระอันที่2ก็คือการใช้กล้องเข้าไปตรวจทวารมาดูวิธีการตรวจกันเพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้วจะได้มีความรู้สึกว่าอยากไปตรวจวิธีการตรวจแบบอันที่1ก็คือการตรวจแบบโดยใช้อุจจาระครับแต่การตรวจด้วยอุจจาระจะมีข้อเสียครับเห็นไหมครับคำว่า 40% ตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งเริ่มต้นมะเร็งจากอุจจาระจะตรวจไม่เจอครับแถมเป็นมะเร็งขั้นลุกลามแล้ว 10% จะตรวจไม่เจอครับเพราะอะไรตรวจอุจจาระแล้วไม่เจอเพื่อนๆเดาถูกไหมคำตอบคือเวลาไปตรวจอุจจาระเขาจะตรวจเลือดที่ปนอยู่ในอุจจาระถ้าเป็นมะเร็งอยู่ในขั้นเริ่มต้นอึออกมาจะไม่มีเลือดจึงทำให้เราไม่เจอแต่พอมาเป็นมะเร็งขั้นลุกลามแล้วเลือดจะออกที่เซลล์มะเร็งที่อยู่ในทวารแต่กว่าจะตรวจเจอมันอยู่ในขั้นลุกลามดังนั้นคุณหมอบอกไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยแนะนำถ้าตรวจด้วยอุจจาระเจอแล้วอาจจะเป็นขั้นที่ไม่ทันการก็ได้จึงแนะนำการตรวจแบบการใช้กล้องเข้าไปในทวารวันนี้จะมาดูรายละเอียดวิธีการตรวจโดยใช้กล้องเข้าทวารและผมเองก็ไปตรวจทุกปีแต่เวลาไปตรวจไม่มีโอกาสได้ถ่ายทอดวันนี้จะเป็นโอกาสที่ถ่ายทอดให้เพื่อนๆเห็นขั้นตอนทุกขั้นตอนโอเคไหมครับตั้งใจดูวันนี้จะมีอาสาสมัคร2คนจะใช้กล้องเข้าไปตรวจที่ทวารคนที่1เป็นผู้หญิงอายุ52คนที่2เป็นผู้ชายอายุ61ก็มาถามผู้หญิงและผู้ชายบอกว่าทำไมที่ผ่านมาไม่ไปตรวจเขาบอกว่านะฮะไม่กล้าถ้าเจอมะเร็งแล้วจะรับไม่ได้ก็เลยไม่กล้าไปตรวจนี่ครับ ผมจะบอกแค่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะแม่เพื่อนผมไม่ยอมไปตรวจแล้วเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอถึงเวลาเจ็บจนทนไม่ไหวพอไปตรวจครับเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายต่อจากนี้ไปผมจะพูดคำว่ามะเร็งเป็นเอ็มเร็งแทนครับเพราะ AI ไม่ค่อยชอบเป็นแล้วนึกว่าจะตุยเลยใช่ไหมครับไม่ตุยครับใช้เวลา 5 ปีกว่าจะตุยเพราะพอลามไปที่สมองก็ต้องไปรักษาที่สมองก็ต้องยิงเลเซอร์ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่เธอรู้สึกเสียใจมากรู้สึกทำไมในตอนนั้นไม่ไปตรวจถ้าตรวจฉันยังมีชีวิตยืนยาวได้อีกก็เป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้กันว่าควรจะไปตรวจครับควรจะไปตรวจครับมาดูต่อครับขั้นตอนการตรวจก่อนที่จะตรวจ1วันจะมีการให้กินอาหารที่ย่อยง่ายเป็นแบบนี้ครับข้าวที่ไม่มีผักครับรู้ไหมว่าพวกผักเนี่ยมันคืออาหารที่ย่อยยากที่ย่อยง่ายก็คือพวกแป้งต่างๆจะไม่มีใยอาหารหลงเหลืออยู่ในลำไส้จะให้กินแบบนี้ในวันก่อนตรวจครับและในวันตรวจจริงก็จะมีการคุยกับคุณหมอว่าวันนี้คุณร่างกายปกติไหมและนี่ก็คือยาถ่ายแต่ยาถ่ายมันจะมีรสชาติเหมือนรสส้มเหมือนน้ำดื่มเกลือแร่เลยครับแล้วทุกคนก็มานั่งดื่มกันนะฮะเป็นเวลาประมาณ10นาทีดื่มแก้วหนึ่ง10นาทีแก้วหนึ่งประมาณ 1.5 ลิตรกินน้ำพักอ่านหนังสือเราสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกอยากจะไปเข้าห้องน้ำก็จะมีการถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะไม่เพลียนี่ครับพอถ่ายตอนแรกจะเป็นแบบนี้จะรักค่อยๆเจือจางลงเจือจางลงเจือจางลงในที่สุดจะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นสีใสๆที่ผ่านมาจะต้องให้พยาบาลเข้าไปตรวจสีของอุจจาระแต่เรารู้สึกอายแต่ปัจจุบันนี้ทางศูนย์มะเร็งแห่งชาติญี่ปุ่นจะมีการออกแอปพลิเคชันให้ AI ตรวจแทนครับโดยการใช้มือถือครับนี่คือการใช้มือถือถ่ายรูปที่โถส้วมที่เราอุจจาระไปแล้ว AI จะเป็นคนตัดสินว่าพร้อมที่จะตรวจไหมเพราะถ้าอุจจาระเข้มข้นเกินไปแบบนี้จะใช้กล้องเข้าไปตรวจในทวารไม่ได้เพราะมันจะมองไม่เห็นจนในที่สุดตรวจดูแล้วปลอดภัยเตรียมที่จะไปใช้กล้องเข้าทวารครับนี่ครับก็เข้ามาในห้องที่จะต้องตรวจทวารนะครับคุณหมอก็ถือตัวขยับกล้องนี่คือตัวขยับกล้องนะครับใช้มือในการขยับและนี่ก็คือปลายหัวที่จะเข้าไปในทวารมันจะเป็นกล้องหลายๆตัวอยู่ที่นี่ครับก็มาดูหัวกล้องครับว่ามันขยายภาพได้ขนาดไหนก็บอกว่าขยายภาพได้100เท่า100เท่านี่คือภาพแบงค์ 1,000 ญี่ปุ่นถ้าถ่ายแบบเท่าตัวจะเห็นภาพแบบนี้และถ้าถ่าย100เท่านี่ครับจะเห็นภาพหมึกที่พิมพ์ลงในกระดาษเห็นชัดเจนใหญ่แบบนี้ครับก่อนอื่นก็เข้าไปนอนบนเตียงครับแล้วก็จะมีการฉีดยาให้เราเคลิ้มครับผมเองผมลองมาแล้วมากกว่า10 ปีพอไปตรวจเนี่ยรู้สึกเคลิ้มพอตื่นมาจำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกับนอนหลับฝันสบายๆแบบนั้นเลยบอกแบบนี้เลยผมบอกตรงเลยเป็นอย่างนั้นไม่รู้ตัวอะไรเลยครับมันจะมีอยู่2อย่างคือหลับเคลิ้มจำอะไรไม่ได้กับหลับเคลิ้มแต่มีสติตอนนี้คุณหมอใช้วิธีการฉีดยาแบบหลับเคลิ้มแต่มีสติเพราะคนที่มีสติสามารถขยับร่วมมือกับคุณหมอได้วิธีการตรวจนี่คือนะลำไส้จะเข้าไปลำไส้ครับเดินเข้าไป
นี่ก็คือกล้องนะครับ เราจะเอากล้องเข้าไปที่ทวารเป็นแบบนี้ครับตึ๊ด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 ใส่เข้าไปให้ลึกที่สุดและนี่คือไส้ติ่งครับ แล้วจะเริ่มถ่ายย้อนกลับไปครับแบบนี้ครับ1 2 3ดึงกล้องย้อนกลับไปค่อยๆย้อนกลับไปค่อยๆย้อนกลับไป แล้วค่อยๆถ่ายไปด้วย โดยการถ่ายย้อนกลับครับ นี่คือบรรยากาศของการเอากล้องเข้าไปในลำไส้นะครับ กล้องเริ่มเข้าแล้วนะครับ เราจะเห็นภาพนี้จริงๆ ในการขยับพร้อมกัน 1 2 3ปึ๊บเข้าไปครับ ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้านะครับ ตอนนี้กล้องก็เข้ามาถึงประมาณนี้แล้วนะครับ เป็นทางโค้งนะครับดูต่อไปก็เข้าไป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  นะฮะ
นี่เห็นไหมครับว่ากล้องเข้ามาส่วนกลางแล้วยังไม่มีอะไรครับก็เห็นคุณตรวจแล้วยังปลอดภัยนะครับยังไม่มีอะไรมากครับเข้ามากลางลำไส้แล้วนะครับก็จะถามคุณลุงว่ารู้สึกไหมบอกผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ <laughs> อย่างนั้นเลยนะไม่รู้สึกเลยเพราะลำไส้มันไม่รู้ความรู้สึกครับก็นะครับถอยกล้องมาเกือบจะหมดแล้วนะคุณหมอบอกเอ้ยเจออะไรเนี่ยเมื่อเจอไส้ติ่งที่ดูรู้สึกแปลกๆจะมีการใช้การถ่ายภาพแบบโหมดแบบ NBI เป็นแบบนี้ครับโหมด NBI ก็คือการใช้สีใหม่ในการถ่ายรูปถ้าเป็นโหมด NBI แล้วเราจะเห็นเส้นเลือดชัดเจนดูว่าเส้นเลือดนี้เป็นเส้นเลือดผิดปกติหรือเปล่าถ้าเป็นเนื้อธรรมดานะครับจะมีเส้นเลือดที่คงที่แต่ถ้าเป็นเนื้อร้ายจะมีเส้นเลือดที่ผิดปกติมันจะสร้างเส้นเลือดใหม่เพื่อจะดูดสารอาหารให้เยอะนี่คือเส้นเลือดที่ผิดปกติจะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับก้อนเมื่อสักครู่นี้ไม่เป็นไรก็ปล่อยผ่านแต่มาดูอีกก้อนหนึ่งครับปรากฏว่านะเป็นก้อนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนี่คือก้อนใหม่ครับเห็นไหมดูไม่ค่อยออกใช่ไหมครับมาดูวงไว้นี่จะเห็นชัดเจนนี่คือก้อนใหม่ครับคำถามก็มีอยู่ว่าคนปกติจะมีก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้เยอะเหรอคำตอบคือใช่ครับหลังวัย40จะเริ่มมีกันนะครับมีเยอะมีน้อยต่างกันแต่อย่าปล่อยให้มันใหญ่ครับเพราะถ้าใหญ่มันจะเป็นต้นตอของการกลายพันธุ์เป็นเอ็มเล็งครับเป็นเนื้อร้ายครับและนี่ก็คือภาพของคนที่มีก้อนเนื้อนะครับแต่เป็นก้อนเนื้อที่ดีปลอดภัยครับเพราะว่าหมอดูว่าเส้นเลือดแล้วมันเป็นเส้นเลือดที่ปกติมันไม่เป็นเส้นเลือดที่ผิดปกตินี่คือก้อนเนื้อร้ายที่มีเส้นเลือดกระจายกระจายดูผิดปกติครับแต่ก้อนนี้แหละถ้าตรวจด้วยอุจจาระแล้วจะดูอาจจะไม่ออกเพราะเลือดไม่ออกพอเลือดไม่ออกก็ปล่อยให้มันใหญ่พอมันใหญ่มันก็ลามพอลามคราวนี้ไม่ทันไม่ทันดังนั้นถึงบอกไงครับว่าตรวจด้วยกล้องมันดีกว่าเยอะมากครับแต่ในประเทศไทยคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้จักการตรวจโดยการใช้กล้องที่ประเทศญี่ปุ่นมีการรณรงค์ให้ใช้เขารู้กันแต่เขาไม่ค่อยกล้าแต่ที่ประเทศไทยหลายคนการตรวจด้วยกล้องอาจจะไม่ค่อยรู้กันไม่ได้เป็นที่แพร่หลายดังนั้นถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับคุณจะมีโอกาสตรวจได้เร็วกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะมีคนไปตรวจน้อยครับแต่ถ้าคนที่ไปตรวจเราจะมีความรู้เราจะมีโอกาสรอดมากกว่าคนอื่นครับทั้งนี้เห็นความใหญ่3มิลเพื่อความแม่นยำและปลอดภัยก็คือมีการเอาเนื้อเนี่ยตัดไปแล้วไปตรวจครับโดยใช้นะปลายหัวกล้องจะมีหัวแบบนี้ครับ
ตรงปลายหัวของกล้องจะเป็นรูปร่างแบบนี้ ถ้าเจอเนื้องอก เราจะดึงแขนออกมาแบบนี้ ไปหนีบตัดเนื้องอกไปแล้วดึงกลับเข้าไปแบบนี้ครับ นี่คือภาพจริงในการที่ยื่นมาตัดเนื้องอกตรงนี้นะครับ ดึงปึ๊บหนีบเข้าไปแล้วดึงเก็บครับปึ้งหยุดไป
ถ้าใหญ่ไม่เกิน3มิลนะก็จะใช้เครื่องนี้ในการหนีบไปครับพอหนีบไปแล้วก็เก็บเนื้อออกไปนะเอาไปเพาะดูว่าอันตรายเปล่าดังนั้นตรวจด้วยกล้องเราจะรู้ผลได้เร็วครับเมื่อรู้ผลได้เร็วเราจะรอดครับเราจะรอดครับแล้วเวลาเอาออกไปก็ไม่เจ็บด้วยครับแต่นะครับมันมีโอกาสเป็นอยู่เสมอครับเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือไม่ได้ไปตรวจ2ก็คือกินอาหารที่ทำให้ลำไส้เราสกปรกครับอะไรที่ทำให้ลำไส้เราสกปรกครับกินโปรตีนกินเนื้อเยอะเกินไปกินผักน้อยก็ทำให้เนื้อหรือโปรตีนไปหมักหมมอยู่ในลำไส้ลำไส้เกิดแก๊สไม่พอครับกินอาหารแปรรูปพวกหมูแฮมไส้กรอกที่ผมเคยบอกไปพวกอาหารแปรรูปนี้เป็นต้นตอของการทำให้เป็นเอ็มเล็งลำไส้เอ็มเล็งลำไส้เพราะลำไส้เราเกิดการอักเสบครับไม่พอแถมยังกินน้ำตาลเยอะอีกครับพวกเค้กพวกของหวานต่างๆนี้ทำให้ร่างกายเราอักเสบครับแถมยังกินผักน้อยครับพวกนี้เรากินเพื่อป้องกันจะดีกว่าไหมครับพอไปตรวจลำไส้แล้วลำไส้เราสะอาดเลยจะดีขนาดไหนครับวิธีการป้องกันเอ็มเล็งลำไส้ใหญ่ก็คือการ กินผักเยอะและเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้กับลำไส้ครับ